สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ เราก็เปิดดูช่องใหญ่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานเราเปิดดูช่องใหญ่ เสร็จแล้วช่องใหญ่เขาบอกว่า การทำภาพ AI อ่ะ การทำภาพ AI นั้นอ่ะ ใช่อ่ะ ทำสนุกสนานถ่าย ลงสวยงามอย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตามเก็บลิขสิทธิ์ย้อนหลัง จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาพูดแบบนี้ ตอนแรกเราว่าเราจะทำแต่ตอนนี้เราไม่กล้าทำแล้วไม่รู้เป็นยังไงก็คือเพราะว่าเพลงอ่ะบางทีเขาบอกว่าไม่ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเขาก็เก็บย้อนหลังทางที่ดีก็ไม่ต้องลงเพลงเขาบอกว่าอย่างนั้น เราก็ฟังช่องใหญ่ช่องใหญ่เขาก็ถึง เห็นไหมเขาบอกว่า ช่องใหญ่ๆน่ะไม่เห็นเขาลงภาพ AI เลยเขาก็โพสต์ของเขาไปเรื่องธรรมชาติเรื่อง ผักสวนครัวเรื่องอะไรช่องใหญ่ๆอ่ะไม่เห็นเขาลงเล่นภาพ AI เลยมีแต่ช่องเล็กๆแหละเขาทำ AI เขาก็พูดถูกนะช่องใหญ่เขาพูดแบบนี้เพราะว่า เห็นไหมช่องใหญ่ๆไม่เห็นเขาลงภาพ AI เลยไม่มีเลยนะสังเกตดูเราก็ดูเรื่องจริงอ่ะมีแต่ช่องเล็กๆแหละเล่นสนุกสนานอะไรอย่างนี้เขาพูดแบบนี้นะ เราก็ฟังตอนแรกว่าจะเล่นมั่งไม่เล่นแล้วนี่อีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่า มันจะลดค่าการมองเห็นด้วยช่องใหญ่เขาพูดแบบนี้ เขาก็เลยไม่เล่นเขาก็ถ่ายภาพผักภาพอะไรสวนครัวของเขาเขาก็พูดไปเรื่อยของเขาตามปกติที่เขาเคยโพสต์มาตั้งแต่สมัย 2-3 ปีก่อนนะเขาถึงได้ ประสบความสำเร็จได้เหรียญได้อะไรเขาก็ลงโพสต์แล้วก็ถ่ายภาพแบบชัดเจนพูดเอาหน้าพูดแบบชัดเจนอะไรแบบนี้แล้วก็ เขาก็แบบ เขาพูดถูกนะช่องใหญ่เขาก็พูดถูกเขาบอกว่า ถ้าเราจะทำภาพเขาให้ ภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง AI เลยเอาหน้าเรานี่แหละไม่ต้องเอาภาพนิ่งแบบ AI เอาภาพเราเนี่ยแหละแบบไอ้นั่นเหมือนปลอมมันไม่ใช่หน้าตัวตนของเราแบบชัดเจนเขาต้องเอาหน้าตัวตนของเราเขาบอกเงี้ยเราก็เลยต้องเชื่อเขานะที่ช่องใหญ่เขาพูดเขาก็พูดถูกนะคือถ้างั้นเขาจะให้พูดคำว่ายืนยันตัวตนเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า AI มันเป็นปลอมมันไม่ใช่ตัวตนของเราแท้จริงเขาบอกว่าต้องเอาหน้าของเราเพื่อยืนยันตัวตนเขาก็พูดถูกนะเราก็ฟังอยู่ก็เรื่องจริงพอคิดไปคิดมาก็ใช่ก็เรื่องจริง AI เขาบอกว่า ไม่ใช่เดี๋ยวเขาเก็บลิขสิทธิ์ย้อนหลังอ่ะใครที่ไปทำแบบนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาพูด เราก็ต้องเชื่อนะเราเป็นช่องน้อยๆเนาะคนติดตามก็น้อยเราก็ทำเพื่อประสบความสำเร็จเหมือนช่องใหญ่อ่ะขอบคุณ นะคะที่เข้ามารับชมยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยค่ะที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ